ปริมาณฝนที่ตกลงมาเนี่ยสามารถช่วยเติมเต็มบางส่วนของอ่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่รวมไปถึงขนาดกลางขนาดเล็กได้ขนาดไหนครับผอครับ
ครับจากวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็มีพายุฤดูร้อนนะครับในเขตของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ส่งผลให้ ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีปริมาณน้ำฝนตกนะครับ ซึ่ง จากข้อมูล ปริมาณน้ำที่ไหลลงเขื่อนนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับ ก็มีน้ำไหลลงเขื่อนนะครับประมาณ สี่แสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับส่วนเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับก็จะมีน้ำไหลลงเขื่อนทั้งสองวันนี้นะครับประมาณ แปดแสนหกหมื่น กว่าลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งรวมทั้งสองเขื่อนเนี่ยครับก็จะมีปริมาณน้ำ ที่ไหลลงนะประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ส่งผลดีในในการเก็บกักน้ำนะครับ ส่วนเขื่อนอื่นๆนะครับทั้งขนาดกลางขนาดเล็กนะครับก็มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะครับเช่นขนาดกลางทั้งหมดที่เรามีอยู่ทั้งหมดสิบสองอ่างนะครับก็มีแนวโน้มของปริมาณน้ำในอ่างที่เพิ่มขึ้นประมาณแปดอ่างครับผม
ครับในส่วนนี้ครับพูดถึงว่าคลองแม่แตงเนี่ยช่วยมาเติมเต็มเราต้องระบายน้ำช่วยประปาอยู่ไหมครับ
ครับจากแม่แตงตัวเลขนะครับก่อนก่อนวันที่ ยี่สิบหก นะครับก่อนที่พายุฤดูร้อนจะเข้านะครับคลองแม่แตงมีปริมาณน้ำการไหลประมาณ หนึ่งจุดสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับแค่นั้นเองครับแต่ปัจจุบันณณวันนี้นะครับ คลองแม่แตงได้ผ่านน้ำจากน้ำแม่แตงเข้าสู่คลองประมาณ แปดจุดเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ฝั่งตะวันตกนะครับการใช้น้ำประปาจากอุโมงค์ก็ดีนะครับที่ใช้น้ำในการผลิตน้ำประปาฝั่งตะวันตกของเมืองเชียงใหม่นะครับสถานการณ์น้ำก็จะดีขึ้นนะครับในส่วนของแก้มลิงที่เราได้วางแผนที่จะระบายลงไปช่วยนะครับก็ต้องชะลอลงไปก่อนนะครับเราก็พยายามที่จะเก็บกักน้ำ ให้ไว้ในแก้มลิงให้มากที่สุดก่อนนะครับถ้าเกิดวิกฤตภัยแล้งเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนะครับเราก็ระบายลงมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่งครับ
พอครับประเมินไว้สถานการณ์ถ้าหากเกิดพายุฤดูร้อนแล้วมีฝนตกลงมาอย่างเงี้ยประมาณสักอีกสักสองสามครั้งเนี่ยมันจะช่วยบรรเทาอะไรได้มากขึ้นกว่านี้ไหมครับ
โอ้ครับแน่นอนครับในช่วงที่ผ่านมานะครับในเขต จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ทางจังหวัดก็ได้ประกาศเขตพื้นที่ภัยพิบัติภัยแล้งแล้วไปถึงสิบอำเภอนะครับแต่เมื่อมีฝนตกมาในช่วงนี้นะครับช่วงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับสถานการณ์ภัยแล้งตลอดจนสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะเริ่มดีขึ้นครับ